สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ Porjai Rider อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะฮะกับนี่ครับสมุนไพรนะครับที่ตอนนี้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับผมนั่นก็คือใบกระท่อมนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับในการกินครั้งแรกนะครับเห็นก็บอกว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับกับการที่จะลองเคี้ยวใบกระท่อมนะฮะก็จะความรู้สึกจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ผลมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับ
ครับ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
นี่เรามาทำอะไรกันเนี่ยพี่
เออ ก็ครั้งแรกนะ โอเคใบกระท่อมเนี่ย ตอนนี้มันเป็นสมุนไพรแล้วนะครับ ก็มีงานวิจัยออกมานะ ก็คือมันเป็นสมุนไพรที่เอ่อมีฤทธิ์เย็นนะครับ มีคอยไปกระตุ้นร่างกายนะครับ ลดปวดลดเมื่อย แก้ท้องเสียท้องร่วงนะ แล้วก็พวกเบาหวานด้วย อ้าว เอาสิ แล้วก็พอกินไปเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ทำให้ทนแดดสู้งานไม่เหนื่อย ลดการอยากอาหาร พอลดอยากอาหารปุ๊บ มันก็กลายเป็นลดน้ำหนักไปในตัว อ่ะ
อืม
แล้วก็เขาทดลองกับในหนูทดลองเนี่ย ปรากฏว่าแก้สมองเสื่อมได้ด้วยนะครับนะ ยังเป็นในงานวิจัยนะครับนะ ตรงนี้ ทีนี้วิธีการกินนะครับนะ เขาก็จะมีสองแบบนะครับ ส่วนมากวิธีแรกก็คือเคี้ยวกินเลยนะ ส่วนวิธีที่สองเขาก็จะต้มกินนะ
อืม
เคี้ยวเนี่ยเขาจะเคี้ยวใบแก่นะครับ ส่วนการต้มเนี่ยจะต้มเอาใบอ่อนมาต้มนะ เราลองกินครั้งแรกก็จัดสดๆเลยนะ
แล้วเขากินยังไงเนี่ยพี่
อ่ะ
วิธีการ
วิธีการใช่ไหมครับ
อ่า
อ่ะ เคี้ยวกินนะอย่างแรกเอาใบได้ใบมาเอาไปล้างก่อน
อ่า
เลือกใบที่มันแก่ๆนะครับ เขาให้ดูที่ก้านเขาให้ดูที่ก้านมัน
ให้ดูตรงไหนอ่า
เนี่ย ก้านมันนะ ก้านมันจะแข็งๆนะ
อืม อืม
ถ้าก้านแข็งๆเนี่ยแสดงว่าใบแก่นะครับนะ
ครับ
เนี่ย อย่างนี้ก็น่าจะแก่แล้วมั้ง
<laughs> เราก็ไม่รู้แล้วก็แข็งๆกันนะเออ
เออใช่ อ่า เดี๋ยวตัดไปไม่มี
อ่า
ไม่รู้ดูไม่เป็น
เออ เออ
เนี่ย
เนี่ยครับดูก้าน
นะครับ ที่เขาเลือกกินใบแก่ก็เพราะว่าเวลากินไปเขาบอกว่ามัน มันจะไม่ติดฟัน มันเคี้ยวง่ายว่างั้นนะ
อืมอ่า
แล้วก่อนกินเนี่ยเขา เขาจะชอบรูดใบเล่น เนี่ยรูด อ่า เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย
อืม
ก่อนกินนะรูดก่อน
เพื่ออะไร
<laughs> ไม่รู้ว่าเห็นคนใต้เขารูดกันอย่างเงี้ยอ่า
เหรอ
อ่า
ให้มันอันนี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ
พอรูดปุ๊บใช่ไหม
เออ
เขาก็จะฉีก ฉีกใบกินนะครับ
ฉีก
อ่า ใช่ก็เราก็ฉีกจากข้างล่างก็ได้อ่า
ฉีกเลยนะ อ่าฮะ
เนี่ย เนี่ยเออ
ฉีกงี้
ใช่ฉีก
อ่า
ฉีกเลย
ไม่เอาก้าน
ใช่ เขาไม่กินก้าน
อ่าอ่าฉีก
อ่ะ ฉีกมา ดึงปลืดเลย มา อ่ะ
อืม
อืม นั่นแหละ
อ่าประมาณนี้แล้วกัน
อ่ะ
ครั้งแรกครับ
อ่าครั้งแรกนะแล้วก็ม้วนม้วนเลยใช่
อ่า อ่ะ
นะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ละ
ใช่
อืม
เคี้ยวเลยเข้าปากเลย เออ เคี้ยวเคี้ยวเลย
อืม
เป็นไง
สัมผัสแรก นี่กูทำอะไร <laughs> มันจะมีขมๆแล้วมันก็จะมีเหมือนแบบเปรี้ยวนิดๆเออ
เออ เออ
พอเคี้ยวไปแล้วพักก็มันจะไม่ไม่เปรี้ยวละ
เออ
มันก็จะขม มันก็ละเอียดดีนะ
อืม
ว่ามันเป็นใบแก่ใช่ไหมพี่
อืมใช่
มันก็ละเอียด
เออ
อืม มันก็ละเอียดเลยอ่ะ
เออ
อืม
ขมขมเปรี้ยวๆ
อืม
ใช่ไหม
มันก็จะขมๆละอันนี้ขมเลย
อ่า
<laughs> ขม
นี่แหละเขาให้เคี้ยวพอเคี้ยวไปแล้วก็ดูดน้ำมัน
อืม
ดูดน้ำอืม
อืม
น้ำลายเรามันจะออกมาเรื่อยๆแล้วก็ดูดดูดไปเรื่อยๆนะ
อืม แต่เขาไม่แนะนำให้เรากลืนใช่ไหม
ไม่กลืน
แต่เหมือนมันจะกลืนได้นะ
เออมันกลืนมันก็มีคนที่กลืนแต่พอกลืนเข้าไปเนี่ยอ่าใบพวกใบอะไรเนี่ยมันจะเหมือนมันจะไม่ค่อยย่อยนะ
<laughs> อืม
แล้วมันจะไปค้างอยู่ในลำไส้เขาจะเรียกว่าเป็นถุงท่อมค้างอยู่ในลำไส้
อืม อืม อืม
โดยเฉพาะก้านมันเนี่ยที่เขาไม่กินเนี่ย
อืม
เนี่ยก้านมันที่เขาไม่กินเนี่ยเพราะว่ามันจะไปเป็นถุงถุงท่อมอยู่ในลำไส้ว่างั้นนะนะ
อืม
เออเขาเลยต้องคายกาก
อืม
นะดูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
อืม
เออ
แต่เคี้ยวไปเคี้ยวมามัน ใบมันละเอียดหมดเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ แล้วก็ หลังจากกินเนี่ยประมาณสิบถึงสิบห้านาทีมันจะเริ่มออกฤทธิ์
อืม
เออนะทีเนี้ยพอมันออกฤทธิ์เขาก็บอกว่ามันสู้แดด
อืม
อืม ตากแดดได้ตามสบายเลย นะทำงานไม่ล้าไม่เหนื่อยโอ้โหสู้งานนะ
หมดแล้วนี่เราก็ขายทิ้งใช่ไหม
กินแล้วขยันใช่ใช่เคี้ยวไปเรื่อยๆอ่ะจนรู้สึกว่า
มันหมดแล้ว
รสชาติมัน หมดแล้ว
หมายถึงว่าใบ
ก็เติมใบ
ใบมันหมด <laughs> เหมือนมันกลืนไปด้วย
เออ ก็เติมใบใหม่นะ
อืม
เออเนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์ดีแต่เขาว่า
อืม
แต่เขาว่ากันว่าถ้าอากาศแดดๆเนี่ยสู้นะแต่พอฝนตก อ่าเจออากาศเย็นเนี่ยมันจะหมดฤทธิ์
อืม อื
เออเพราะว่าต้นกระท่อมเนี่ยมันเป็นพืชที่มันไม่ชอบฤดูหนาวเออมันชอบฤดูร้อนนะเขาว่างั้นนะอืม
ม อืม อืม อืมเคี้ยวไปเคี้ยวมาแม่งหมด
เออ
มันก็ไม่ได้เป็นกากอะไรขนาดนั้นอะ
อ่า
เคี้ยวไปมันก็ละเอียดแล้วก็เหมือนมันเราก็กลืนคืนกลืนไปด้วย
อ่า เนี่ย ไอ ใบกระท่อมเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะ
เออโอ้
พวกก้านแดงก้านเขียวเหรียญทองหางก้างแตงกวานะ
เออดูไงก็ไม่รู้
เออแต่ที่คนชอบกินกันก็คือเนี่ยที่ได้รับความนิยมคือก้านแดงนะครับเนี่ยคือก้านมันจะสีแดงๆ
เออ อืม น่าจะเป็นสีแดงๆใช่ไหมเนี่ย่เออ
ใช ใช่ใช่เนี่ยก้านมันแดงๆ
อืม
เราเขาว่าอ่าฤทธิ์มันแรงกว่าทุกพันธุ์นะ
เหรออืม
เออ จะม้วนอีกอันนะอันนี้ลองหยดเกลือไหมอันนี้ลองหยดเกลือหน่อยไหม
หมดละ มีไหมมีไหม
เออเดี๋ยวไปเอาเกลือมาให้
เป็นสูตรเขาใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่
นี่ฮะ ก็ ขมปากครับ
อันนี้เดี๋ยวลองหยอดเกลือหน่อยเองเองคายออกมาหน่อยขี้บายออกมาหน่อย อ่านั่นแหละอ่ะแล้วเอาเกลือ
อ่า
นั่นแหละ
ใส่เท่าไหร่ไม่รู้เยอะป่ะ
เออเออประมาณนั้นละมั้ง
เออไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้เหมือนกันวะ อ่ะ
อ่าม้วนม้วน
อ่ะม้วนม้วนม้วนเออ
อ่านี้ลองแบบว่า
ใส่เกลือนะ
ใส่เกลือเข้าไปด้วย
เออใส่เกลือเพราะว่าใส่เกลือแล้วเนี่ยเวลาเคี้ยวไปเนี่ยมันจะทำให้ท้องไม่ผูก
นี่ เขาว่าไงพี่ อ่า
เออลดอาการท้องผูกว่างั้นนะ
โอเค
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองเลยนะ
อ่ะลองเลยเว้ย
อันนี้มีเกลือ
อ่ะ
เฮ้ยมันดีกว่าไม่ไม่ใส่ว่ะพี่
เหรอ เหรอ
เหมือนเกลือมันไปช่วยแบบกลบความขมมันหน่อยนึงเว้ย
เหรอ
อืม
กินง่ายกว่าว่างั้นเถอะ
อืมมันจะกินง่ายกว่า
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่ว่าใส่เกลือมากใส่เกลือน้อยด้วยนะเออแต่ผมรู้สึกว่ามันกินง่ายกว่ามันไม่มีความขมเหมือนตอนกินแบบสดๆอ่ะ
อ่า อืม อ๋อเหรอ
อันนี้กินกินง่าย
เออ
ความขมมันก็จะ มันลดลงอ่ะ
อ่ากินส่วนมากเขาก็จะกินน้ำตามเยอะๆ
อืม อืม
หลังจากกินใบกระท่อมนะ
อืม
กินน้ำตามเยอะๆหรือไม่ก็กินกาแฟนะแล้วก็ออกไปทำงาน
อืม อืม
อืมโอ้มันจะคึกเฮ้ยไม่มันจะทนมันจะสู้อ่ะ
เออมันจะตู้แดด
นั่นแหละและ
แล้วเขาให้กินวันยังไงเนี่ยวิธีการเขาอะพี่ คำแนะนำ
ก็ ถ้าตามที่แพทย์แนะนำนะโอ้ยกินวันละไม่เกินห้าใบ
อืม
ตามที่แพทย์แนะนำนะแต่ส่วนมากที่กินกันนะคนที่กินกันก็สามสิบห้าสิบใบ
อืม อืม
ที่เขากินกันอ่ะเอออ่ะมันทีนี้มันมีอีกสูตรนึง
อืม อืม
อ่ะกินกับเอ็ม นี้เดี๋ยวให้ลองกินกับเอ็มร้อย
อืม
อ่ะลองดู
กินยังไง
อ่ะ
กินใบก่อนแล้วก็จิบเอ็มร้อยตามเงี้ยเหรอ
เอ็มร้อยแล้วจิบเอ็มร้อยใช่อ่ะทีนี้มันมีอีกอันเมื่อกี้เราฉีกจากด้านล่างใช่ไหม
ใช่
เออแต่คนใต้บางทีเขาจะฉีกจากข้างบนเขาบอกมันง่ายกว่าเว้ย
เหรอ
เออฉีกจากด้านบนฉีกใบจากด้านบน
ขอลองดิล่ะเอาลองเลย
เออ อ่ะแล้วก็ดึงมาเลยเออ
เหรอ รูดเลย อ่ะมันไม่ขาดเลยหรือหรือไง
อ่ะ
เออ
เอออ่ะ <laughs> คนคนใต้เขาจะรูดแบบอือหือแบบมัน
อ่ะ เขาชำนาญการด้วย
มัน เออมันสวยเลยอ่ะเออ
เออแต่เราไม่เป็นไง
อ่ะ อ่ะอ่ะลองลองอันนี้ลอง
อืม
กินกับเอ็ม
เนี่ยขมปากอยู่เลย
อ่ะ จัดไป
ก็เคี้ยวปกติใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม อ่ะ
อืม
อ่ะจัดเอ็มตาม
อืม เดี๋ยวนี้เขาให้จิบๆใช่ไหม
จิบจิบจิบ
อืม มันก็รสชาติเอ็มร้อยอ่ะมันก็มา <laughs> มันก็จะมาแบบกลบความขม
ล่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
อืม
มันต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนมั้งแล้วก็ค่อย <laughs> จิบเอ็มร้อย
ไม่รู้กันเว้ย
<laughs> เพราะเหมือนเราเหมือนกินน้ำตามอ่ะมันก็จะกลั้วปากเราอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
อืม
อืม
อ่ะ แล้วเป็นไงมั่งความรู้สึกถ้าเทียบกับกินใบเปล่าๆ
อืม
กินมันกับเกลือกินกับเอ็มร้อย
กินเอ็มร้อยง่ายกว่า
นะ
อืมมันไม่มีรสชาติขมเท่าไหร่เพราะว่าเอ็มร้อยมันไป เขาเรียกอะไรอ่ะมันโดนลิ้นเราอ่ะ
อ่า
มันก็ความขมมันก็จะหายไป
อ๋อโอเค
เออนี่มันกลืนไปเลย
โอเคโอเค
<laughs> มันไหลตามน้ำ
อ่าฮะ อ่ะทีนี้กินอีกวิธีหนึ่ง
อ่ะ
รูดเลยรูดกินเลย
ยังไงรูด
อ่ารูดเลยนะนั่นแหละ
อย่างเงี้ยเลยเหรอ อืม
รูดเลย นั่นแหละปราบ เออ เออเออเนี่ยแหละโอ้ยการขาด
เออรูดยังไงวะ
เออเซียนๆเขารูดกันรูดเลยอะแล้วก็กินเลยว่ะเออ
เออปื๊ด เอออ่ะไม่รู้อ่ะเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาการออก
อืม อืม
อ่ะซัดเลยพอรูดเสร็จปุ๊บขยำขยำ
อืม
ป้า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 บ กินเลย อ่ะ อืมนี่ล่อใบเต็มเต็มแล้ว
อืม
อ่ะ
อ๋อ
ขม
เออ
<laughs> เอ็มร้อยตามโลด
เขียวไม่ลงแล้วพี่
<laughs> ต้องขอน้ำไหม
ไม่คม
<laughs> เออ
เอาประมาณ
ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว หลังจากที่ Porjai Rider เคี้ยวใบกระท่อมไป เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างอะครับผม
อ่า
ผมไม่รู้ว่าผมมโนไปเองหรือเปล่านะแต่ผมกินแล้วว่าผมก็รู้สึกแบบว่ามันดีดอะ
อ่า
มันดีดมันมีอาการแบบสู้ๆอะไรเงี้ยครับเรามีความแบบเหมือนกระปรี้กระเปร่าขึ้นมานิดหน่อย
อ๋อ อ่า
อ่า เออเพราะว่าด้วยความที่มันกินครั้งแรกด้วยมั้ง
อ่าฮะทีนี้ลองให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะลองกินครั้งแรกหน่อย
อ่า ครับก็จริง
อ่า
กินครั้งแรกเลยนะอันนี้ต้องบอกว่าครั้งแรกเลยครับเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลย
อ่า อ่า เออ
ก็วิธีแนะนำเนาะ
อืม
ก็ ให้ให้กินแค่เนี่ยทีละครึ่ง
อืม
เออดีดีกว่านะฮะกินทีละครึ่งแล้วก็เท่าที่ผมกินลองไปเมื่อกี้สามแบบถูกไหม
อืม อืม อืม
กินแบบใบเพียวๆ
อืม
กินแบบใส่เกลือแล้วก็กินพร้อมเอ็มร้อยอะนะ
อืม อืม
ผมว่ากินกับเกลือ
อืม
มันรู้สึกว่ามัน มันกินง่ายกว่า
อืม
เออเพราะเกลือเหมือนมันไปช่วยลดความขมอ่ะ
อืม
เออแล้วเราให้ทำรู้สึกว่ามันเคี้ยวแล้วมันรู้สึกเออมีความเค็มๆเข้ามา
อ่าฮะ
ประมาณนั้นฮะ
อ่า
ถ้าถามว่า เอ็ม ร้อย อ่ะมันเหมือนเรากินน้ำตามอ่ะเราเคี้ยวๆอยู่เรากินน้ำตามอ่ะเหมือนมันก็
อ่า อ่า
กลืนลงคอไปประมาณนั้นนะฮะ
อื
เออ
มอ่ะคนที่จะลองก็คือแนะนำให้ทีละครึ่งใบเนาะเพราะถ้าเต็มใบมันจะมากเกิน
ใช่ มันมากเกินไปเพราะว่ามันขม
เออ อ่ามันขม
เออ
แล้วก็กินกับเกลือจะกินง่ายขึ้น
กินกับเกลือหรือไม่ก็
อ่าฮะ
เอ็ม ร้อย ก็ได้อ่ะนั่นแหละสองสูตรนี้แหละที่ผมว่ากินแล้วมันง่ายหน่อย
อ่า อ่าฮะ อ๋อแล้วก็มีอาการที่มัน
สู้หน่อย
อ่ามันมันมีฤทธิ์จริงๆใช่ไหมเออเนาะ
เออ ใช่ใช่ รู้สึกว่าอย่างนั้นโอเคครับผมก็ กินไปแล้วครับก็ประมาณที่ฟังไปนะครับนี่คือใบกระท่อมมันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วนะครับตอนนี้ก็นำไปใช้อย่างให้ถูกประโยชน์นะครับกินอย่างพอประมาณนะครับใครที่ไม่เคยกินหรืออะไรเงี้ยอย่าไปแบบกินเยอะๆอะไรขนาดนั้นนะก็ลองกินแบบใบสองใบดูนะครับเพื่อที่ให้ร่างกายเราอะ รู้สึกแล้วก็สัมผัสกับไอ้ใบกระท่อมมันก่อนนะครับเนาะโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับวันนี้ก็มาลองกินใบกระท่อมครั้งแรกนะครับผิดถูกตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบอกว่ามันครั้งแรกนะก็ขมๆนะครับโอเคหาซื้อได้นะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะก็ไม่ได้มาแนะนำไม่ได้มาชักชวนอะไรให้กินอะไรขนาดนั้นนะครับ เนาะ โอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน จะทำอะไรต่อกับอันนี้หรือเปล่าไงก็ติดตามแล้วกันครับนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปไปเสร็จใช่ไหมฮะคุณผู้ชม ก็ได้ ขับรถกลับบ้านจากบ้าน Tikpluakdaeng นะฮะก็มาแบบชิลๆครับไม่ได้มีอะไรมาก หลังจากที่กินใบกระท่อมไปนะฮะ ก็ขับมาแอร์เย็นๆสบายๆครับคุณผู้ชม <laughs> ถึงบ้านเท่านั้นแหละฮะ แอร์เย็นๆครับเหงื่อแตกครับคุณผู้ชม ร้อนไปหมดทั้งตัวเลยฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะครับ อ่าเหงื่อแตกไม่พอทีนี้ผมง่วงนอนฮะ เจออะไรเย็นๆไม่ได้เลยฮะเหงื่อแตก ร้อนไปหมดเลยครับนะหลังจากนั้นก็ เรียบร้อยฮะอ้วกแตกอีกครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผลกระทบจากการกินใบกระท่อมหรือเปล่านะครับอันนี้นี่ผมก็เพิ่ง นอนหลับแล้วก็เพิ่งตื่นนะฝากไว้เท่านี้ครับกับการกินใบกระท่อมครั้งแรก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคงจะไม่ได้กินอีกแล้วนะฮะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม